สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมตลาดคริปโตในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาจากหลายแหล่งเลย โดยเฉพาะ Yahoo Finance ก็ชี้ว่ามีหลายประเด็นน่าสนใจทีเดียว เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเออลองมาแกะดูแนวโน้มสำคัญสำคัญเนาะ ทั้งโอกาสความเสี่ยง Bitcoin Ethereum แล้วก็พวก Altcoins อื่น ๆ ด้วย ให้เห็นภาพชัด ๆ กันไปเลย
ค่ะ ก็ภาพรวมตอนนี้มันถูกขับเคลื่อนจากหลายปัจจัยจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องนักลงทุนสถาบันที่อืมเข้ามามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีภายในเครือข่ายต่างๆ เองด้วย แล้วก็แน่นอนสภาพเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลก อันนี้ก็ยังส่งผลกระทบกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ Bitcoin กันก่อนเลย ข้อมูลบอกว่ากำลังทดสอบระดับราคาสูงสุดเดิมอีกแล้วเอ่อแรงซื้อจากสถาบันนี่ดูจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากการอนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ไป
ใช่เลยค่ะ การอนุมัติ Spot อี ที เอฟ ตอนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทำให้สถาบันเข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อันนี้สะท้อนในการคาดการณ์ราคาด้วย แม้ว่าจะเอ่อค่อนข้างหลากหลาย มีตั้งแต่แสนห้าถึงสองแสนดอลลาร์จากเบิร์นสตีนหรือคิโยซากิ หรือบางคนอย่างบิลบาฮาร์ตนี่มองต่างไปเลย คือมองทั้งโอกาสแตะ เจ็ดแสน หรืออาจจะร่วงไป เจ็ดหมื่น ก็ได้ในปีเดียวกัน
โห ผันผวนสุด ๆ เลยนะครับ
ค่ะ มันก็แสดงให้เห็นความผันผวนสูง แต่ว่าแกนหลักที่หลายแหล่งข่าวชี้ตรงกันก็คืออิทธิพลของเงินทุนสถาบันผ่าน อี ที เอฟ เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวแปรสำคัญรอบนี้ อย่างการที่ stable coins ไหลเข้า Binance ตั้งกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่ามีความต้องการซื้อในตลาดสปอตอยู่ค่ะตอนนี้
ครับ แล้วฝั่ง Ethereum นะครับ ดูเหมือนก็มีแรงส่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะเรื่องเงินที่ไหลเข้า อี ที เอฟ
ถูกต้องค่ะ Ethereum อี ที เอฟ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเงินทุนไหลเข้าแข็งแกร่งมาก ๆ ข้อมูลบอกว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์หลังเปิดตัวเนี่ย ก็ดึงเงินได้กว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์แล้วนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ คิดเป็นสัดส่วนก็เกือบเกือบ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ภายใต้การจัดการทั้งหมด ถือว่าไม่น้อยเลย แล้วก็บวกกับสถิติการ staking ที่ทำจุดสูงสุดใหม่ มี ETH ถูกเอาไป stake เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่หนุนให้ อย่าง Market Watch เขาคาดการณ์ว่าราคาอาจจะไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์หรือสูงกว่านั้นได้ ถ้าปัจจัย demand supply ยังดีต่อเนื่องนะคะ ทั้งเรื่องการเผาเหรียญแรงซื้อจาก อี ที เอฟ
อืม การ staking ที่เพิ่มขึ้นกับการอัปเกรด Pectra ที่กำลังจะมาถึง อันนี้น่าจะส่งผลดีกับระบบนิเวศ Ethereum พอสมควรเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ การอัปเกรด Pectra เนี่ยเขาก็คาดหวังกันว่าจะช่วยปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ โดยเฉพาะเรื่อง staking เลย ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ Ethereum น่าสนใจมากขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะเอ่อส่งผลให้ทำผลงานได้ดีถ้าเทียบกับ Bitcoin ในบางช่วงเวลาด้วย ปัจจัยพื้นฐานพวกนี้กำลังถูกจับตามองใกล้ชิดเลยค่ะ
พอเรามองไปนอกเหนือจาก สอง เหรียญหลักนี้บ้างกลุ่ม altcoins นี่ก็ แบบว่ามีความเคลื่อนไหวที่หวือหวามาก แต่ก็ดูเหมือนจะมาพร้อมความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามไปด้วยเนาะ อย่างที่เราเห็นข่าวเรื่อง เอ็กซ์ อาร์ พี หรือกระแส Meme Coins ที่แบบมาเร็วไปเร็วมาก
ใช่ค่ะ ความผันผวนนี่เป็นเรื่องปกติเลยของ altcoins กับ meme coins แหล่งข้อมูลอย่างบทความ ห้า cryptocurrency predictions for twenty twenty-five เขาก็เตือนเรื่องความเสี่ยงตลาดหมี หรือแม้กระทั่งเออฟองสบู่ meme coins อาจจะแตกได้ นี่ก็เลยเป็นจุดที่ต้องย้ำเรื่องการบริหารความเสี่ยงค่ะ หลายแหล่งก็แนะนำกลยุทธ์จัดพอร์ตให้เน้นน้ำหนักส่วนใหญ่ไปที่ Bitcoin กับ Ethereum อาจจะสัก หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วที่เหลือค่อยแบ่งไปเสี่ยงกับพวก altcoins
ใช่ค่ะ กันส่วนน้อยสำหรับสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงกว่าอย่าง altcoins หรือ meme coins ไป
นอกจากปัจจัยในตลาดคริปโตเองแล้ว ปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจมหภาค กฎระเบียบต่างๆ อันนี้ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ
มีบทบาทอย่างมากเลยค่ะ ตลาดยังอ่อนไหวกับพวกตัวเลขเงินเฟ้อทิศทางดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ประเด็นการค้าระหว่างประเทศอยู่ตลอด ส่วนเรื่องกฎระเบียบนี่ก็เหมือนดาบสองคมนะคะ อย่างในสหรัฐอนุมัติ Spot อี ที เอฟ ไปแล้ว อันนี้เป็นสัญญาณบวก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเข้มงวดมากขึ้นในการดูกฎหมายเกี่ยวกับ stable coin
อือหือ
ส่วนในระดับโลก การที่ประเทศอย่างปากีสถานเขาตั้งคณะกรรมการคริปโตขึ้นมา อันนี้ก็สะท้อนความสนใจเชิงกลยุทธ์ที่เพิ่มขึ้นจากภาครัฐนะคะ ซึ่งอาจจะนำไปสู่กรอบกำกับดูแลที่ชัดเจนขึ้น หรืออาจจะสร้างความท้าทายใหม่ๆก็ได้ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามใกล้ชิดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ประเด็นสำคัญสำคัญก็คือ การจับตาดูอิทธิพลเงินทุนสถาบันใน Bitcoin กับ Ethereum การพัฒนาพื้นฐานของ Ethereum อย่าง Petra แล้วก็ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงความผันผวนในตลาด altcoins รวมถึงต้องคอยตามปัจจัยมหภาคกับทิศทางกฎระเบียบอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เรามีอาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายคือ เมื่อคริปโตเคอเรนซีได้รับการยอมรับจากสถาบันการเงินมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มข้นขึ้นเนี่ย ธรรมชาติที่แท้จริงของสินทรัพย์ประเภทเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง มันจะค่อยๆ ถูกหลอมรวมเข้ากับระบบการเงินแบบดั้งเดิม จนอาจจะสูญเสียความเป็น decentralized ที่เคยเป็นจุดเด่นดั้งเดิมไปหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตค่ะ